ถ้าเราขาดสิ่งไหนไม่มีสิ่งไหนให้ให้สิ่งนั้นนะ ถ้าเราต้องการสิ่งไหนนะให้ให้สิ่งนั้นไม่ใช่ต้องการเราไปขอ ถ้าเราต้องการสามีก็ต้องให้สามีก่อน เราจะเอาสามีที่ไหนมาให้นึกออกไหม ไปหาสิใช่ไหมก็ไปหาสิ อยู่แต่บ้านนั้นจะไปเจอได้ไงเราก็ไปหาสิใช่ไหม ก้มๆเงยๆหน่อยเดี๋ยวก็ได้แล้วถูกไหมถามเราเรื่องสิใช่ไหม ก้มๆเงยๆเดี๋ยวก็ได้แล้วอย่างเงี้ย
พระอาจารย์รู้หมดเลย
อ่าได้ได้โมทนาให้ความอบอุ่นนะให้ความอบอุ่น พอดีนะ กำลังนึกอยู่ นึกอยู่เมื่อเช้าเนี่ย ว่าจะขอผ้าห่ม ที่วัดสักผืนหนึ่งเพราะว่าที่ใช้นะที่ห้องนะมีอยู่แล้วผืนหนึ่งซึ่งเป็นสีสีอย่างเงี้ยนะสีคล้ายเงี้ยนะมีผืนหนึ่งถ้าโยงขึ้นไปอะไรเงี้ยเราก็มันนุ่มมันขน
โยมโยมเพิ่งเอาไปถวายสี
ขนหนานุ่มดีที่เราใช้อยู่แล้วเอ้เราใช้แล้วก็กล่าวว่าจะขอว่าตรงเนี้ยอาจารย์ว่าจะเอาผ้าจีวรไปเย็บติดใหม่เวลาห่มอะไรเงี้ย กำลังนึกอยู่ว่าสิบแปดออกจากวัดกำลังว่าจะไปขอพระท่านผืนหนึ่งอยู่แต่พอมาในพวกโยมน่ะนำผ้าห่มในผืนนี้มาถวาย สีเดียวกันน่ะเป็นขนนุ่มๆอะไรคล้ายๆกันนี่แหละ ดีกว่าด้วยซ้ำดีกว่าผืนที่กำลังใช้อยู่ที่วัด
โยมโยม
ดีกว่า
ที่ที่วัด
ดีกว่าประมาณสิบเท่าเลยเอาจริงๆผืนที่ห่มอยู่อ้าวเห็นอยู่ผืนนั้นน่ะกำลังนึกอยู่ว่าเอ๊ะเราใช้ก็รู้สึกดีอ่า
โยม
กำลังจะขออยู่พอดี นี่คือเห็นบางทีอานุภาพบางอย่างไงถ้าถ้าเราเคยช่วยเหลือคนเคยให้คนทำประโยชน์ให้กับผู้คนโดยใช้ประโยชน์ต่อโลกต่อธรรมชาติอย่างเงี้ยถ้าเรียกว่าบุคคลของโลกไง
ตั้งตั้งใจมาหลายวัน
ถ้าเรียกว่าเนื้อนาบุญของโลกนะโลกก็จะคุ้มครองรักษาตามสมควร เพราะว่าเป็นผู้ให้ให้ให้กับโลก อ่าเป็นผู้ให้อ่ะโลกเขาจะให้อะไรได้บ้างเขาก็จะจัดสรรให้เจอคนนั้นเจอคนนี้บางคนก็เหมือนว่าฝันอ่า เทวดาโดนบันดาลอย่างเงี้ยนะให้ไปวัดนี้ให้ไปหาองค์นี้ให้เอานู้นเอานี้ไปให้ท่านอย่างเงี้ยมาด้วยความฝันนะ บางคนนะมามามาเข้าคอร์สหรือมาเจอเจออาจารย์เนี่ยเขาไม่รู้จักมาก่อนแต่บางทีฝันเห็นนะฝันเห็นพระองค์หนึ่งอ่ะพอเห็นปุ๊บเฮ้ยนี่องค์นี้แหละที่ฝันเห็นเห็นในฝันเนี่ยทั้งไม่เคยเห็นมาก่อนเนาะ
เห็นในเฟซบุ๊กนะคะเนี่ยโยมเห็นในเฟซบุ๊ก
บอกหน้านี้แหละ เออ เออฝันดีแล้วที่เขาฝันเห็นพระเนาะ ดีแล้วหน้าอนุโมทนา ฝันก็ยังดี
เออถามนิดนึงเพราะว่าเพิ่งเพิ่งจะนึกได้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ
อืม
น้ำตาออกเป็นปิ๊บ <laughs> คือคือว่านึกได้ตอนเด็กๆคือ
หาเป็นยังไง
เป็นคนที่เกลียดปลิงมาก แล้วก็
อืม
พ่อแม่เรียกไปเกี่ยวข้าวก็ไม่ไปเพราะว่ากลัวปลิงมันเกาะ
อืม
แล้วก็ไปนอนเพลียแดดอยู่คนเดียวแล้วพ่อแม่เขาเรียกให้หุงข้าวแต่ว่า หลับไม่รู้ไม่รู้เรื่อง พอตกเย็นมาก็ พ่อกับแม่จับไขว้หลังแล้วก็ฟาดฟาดฟาด
อืม
ด้วยเชือกควายนะ เสร็จแล้วทีนี้ แล้วทีนี้ก็สลบไปก็ไม่รู้เรื่องเรื่องอะไรหรือไม่สลบหรอกแต่เรารู้สึกเสียใจสงสารพ่อแม่มากมากกว่า แต่พอวันหลังก็เป็นไข้เลือดออก
อืม
แต่ทีนี้คุณพ่อเนี่ยท่าน ท่านมานั่งประคบประหงมเอาใจ แล้วก็พ่อแม่ไม่มีตังค์ไปเซ็นข้าวเซ็นกับข้าวทุกอย่างทีเนี้ยที่อร่อยที่สุดให้แม่กิน แต่กินเท่าไหร่ก็เอาหมด แล้วพ่อบอกว่าเดี๋ยวพ่อมานะลูกเย็นๆพ่อไปช่วยแม่ป้านวดข้าวก่อน แล้วทีนี้พ่อก็เป็นเอ่อเส้นเลือดในสมองแตก ตอนนั้นเลย ก็ไม่ทราบว่าเออพ่อท่านคิดมากเรื่องลูกหรือเปล่าคะ ทำให้เขาเออคิดมากหรือเปล่าก็ไม่รู้ ตอนนั้นเด็กมากอายุสิบขวบ พอมานึกได้แค่ทีเดียวเนี่ยค่ะ ว่าเราเป็นต้นเหตุให้เขาเสียชีวิตหรือเปล่า ก็เลยอยากซื้อผ้าห่มมาให้ท่าน
อืมเราได้ทำในสิ่งที่ดีแต่ว่าองค์ประกอบมันเยอะสิ่งที่ท่านทำกับเราอาจจะเป็นหนึ่งแต่ไม่ใช่ทั้งหมด หนึ่งในเนื้อเรื่องที่ทำให้ท่านท่านคิดไม่ดีหรือว่าเกิดสุขภาพไม่ดีเนาะแต่มันไม่มีเรื่องเดียวหรอกมีเรื่องอื่นๆอีกเยอะเยอะแยะ นะฉันถ้าจะมีส่วนก็เพียงแค่หนึ่งในร้อยนะเช่นนันทิดาว่าเนี่ยนะหนึ่งในร้อยอะไรเงี้ยนะ อย่างว่าเรา
แต่ก่อนไม่ใช่เนี่ย
เราจะได้คลายตรงนี้ด้วยถ้างั้นเราจะมองว่าเราเนี่ยเป็นต้นเหตุเป็นสาเหตุทำให้พ่อท่านฝังใจเรื่องนี้ก็เลยท่านสุขภาพไม่ดีจนท่านเสียไปจากไป ทุกอย่างในในเรื่องราวในโลกเนี่ยไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม ไม่ได้แต่คนฆ่าตัวตายเนี่ยก็ไม่ใช่มีเรื่องนั้นเรื่องเดียว สามีภรรยาคู่หนึ่งที่แยกกันก็ไม่ใช่มีเรื่องนั้นเรื่องเดียวไม่ใช่วันนั้นวันเดียวมันสั่งสมมาตั้งร้อยเรื่องพันเรื่องแล้วตั้งแต่เรื่องขี้หมูลาขี้หมาแห้งหลายๆนานานาใช่ไหมอ่าเช่นสมมติว่านะสามีบอกว่านะขอ นะขอก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวแห้งหน่อยใช่ไหมเส้นเล็กแห้งนะได้เส้นใหญ่น้ำมาใช่ไหม วันนั้นอาจจะยังไม่เลิกกันไง มันสะสมทีละเรื่องละเรื่องอย่างเงี้ยใช่ไหมเออขอเส้นเล็กแห้งได้เส้นใหญ่น้ำมานะขอกาแฟเย็นเออเออได้กาแฟร้อนมาอย่างเงี้ยใช่ไหม ขอคาฟูมา ได้เอสเปรสโซ่มาสมมติอย่างเงี้ยมันสะสมมาสะสมมาจนมันมันเหมือนแม่แรงอ่ะมันอัดมาจนวันนั้นเนี่ยเนี่ยเพียงแค่มีอะไรสักอย่างหนึ่งเช่นลูกร้องเงี้ย ลูกร้องนะแล้วเกิดว่าทำไมไม่ดูแลลูกปล่อยลูกร้องได้ไงต่างๆนะทีนี้ก็เอาแล้วทีนี้เธอน่ะไม่ค่อยดูแลฉันน่ะดูแลมาตลอดอ่ะเธออะไรสมมติเอาอีกแล้วมาแล้วก็ขุดคุยมาต่างๆนานา ฉะนั้นทุกอย่างในโลกไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเป็นหนึ่งในองค์ประกอบหลายๆอย่างยังมีองค์ประกอบอีกหลายเรื่องหลายอย่างเยอะอยู่
แล้วก็คือยากจนมากไม่ไม่มีผ้าห่ม
นะคนยากจนมันมองตารู้ใจกันนะเหมือนเหมือนเหมือนอาจารย์เนี่ยเคยขอทานมาเวลามองตาโยมเนี่ยคนที่มันเคยลำบากด้วยกันมันจะอย่างโยมเนี่ยไม่เคยขอทานไม่เคยยากจนอ่ะมันตาคนละตานะสังเกตไหมเวลามองอาจารย์เนี่ยตาคนละตาอย่างเงี้ยคนเนี้ยไม่ไม่ถึงขั้นครอบครัวที่ลำบากยากจนไม่ใช่แต่แค่ตามองตาอย่างเงี้ยเรือนก็ครึ่งหนึ่งไม่ไม่ถึงขนาดนี้
ก็
ถึงลำบากแต่ว่าก็ก็ไม่ไม่ไม่ขนาดยังยังพอมีกินมีมีอยู่มีกินพอสมควรอยู่
แล้วหนูไม่เคยมาเลย
บางทีภาพบางภาพ อย่างไรเราก็ได้เจอตัวเป็นๆได้รู้จักได้ฟังได้คุยสนทนาอันนี้บางทีได้ได้ภาพไปก็ถ่ายกับครูบาอาจารย์ก็เป็นอนุสติถ่ายกับหลวงปู่พุทธทาสเนาะก็เป็นอนุสติอย่างหนึ่งแล้วดูในรูปก็ดูดูดีนะดูดีดูดีไหมดูรูปดูดีนะดูสงบร่มเย็นดี
ขลังดูขลังมากค่ะ
ในรูปนะในรูปดูดีนะ
ดูขลัง
วันนี้ได้มีบุญมากที่ได้
ในรูปสงบร่มเย็นดี
รู้จักครั้งแรกได้เจอครั้งแรกด้วยค่ะ
ใช่ ใครไม่สนใจไหม